โอเคครับ ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่งาน Motor Expo International นะครับ ปี 2020 นะครับ ผมพาท่านผู้ชมมาดูที่บูธของ Millennium Auto นะครับ ซึ่งเป็นผู้จัดจำหน่ายของ BMW กับ อะไรอะ Mini Cooper นะครับผมทีนี้ สิ่งที่ผมเล็งตรงนี้ก็คือว่า วันนี้ผมอยากจะมาดู serie 2 ที่เป็นตัว 2 ล้านต้นๆนะครับ อยากจะรู้ว่า มันเป็นยังไง เดี๋ยวขอดูหน่อยสิ โอ้สีนี้สวยมากซีรีส์เป็นซีรีส์7เป็น S Drive M Sport โอ้โห แบบดูดิ สวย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  นะครับ ผมหาไม่เจอ serie 2 อยู่ตรงไหน X1 เราไปดู X1 กันก่อนไหม X1 ตัวนี้คือ
คนลุมเยอะอยู่
ใช่ จริงๆแล้ว
ถูกสุดใช่ไหม
เป็นตัวที่ 1.99 นะครับ ที่เริ่มต้น 1 1 1.99 X1 ตัวนี้ ล้อ โห ล้อใหญ่พอสมควรนะแบบ โอเคนะ อ๋อ นี่ไง serie 2ที่รู้สึกว่ามันต่ำเป็น2ล้านต้นๆเนี่ยนะครับ 2.169ประมาณนี้นะ มันเป็นรถที่เราสนใจทั้งคู่เลยนะ serie 2กับ X1 นี่ X1 เป็นยังไงนะ X1 ดูกว้างไหม ลองโอ้โห X1 ดูแคบๆหน่อยหน่อยหน่อยไหม ขออนุญาตนะครับ
ก็ไม่ใหญ่มากดีนะ
ใช่ใช่ใช่ดู legroom ตรงข้างๆนะครับเอาลองดู ดูแบบ เอ้ยโอเคนะ ดูแบบโอเคนะ แต่ว่าข้างหลังจะโอ้เบาะนุ่มมาก เบาะนุ่มมากนะครับ ตรงนี้เบาะนุ่มมาก คือ ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ นี้ แต่ ห้องโดยสารข้างหลังดูแบบแคบๆนิดหน่อย
ไม่ได้เราไม่ได้นั่ง
นะใช่ไหม ดูของห้องโดยสารด้านหลังมันจะแคบๆหน่อยนะครับ ตัว X1 ตัวนี้นะ ผมอยากจะดูข้างหลัง ข้างหลังนะครับ ข้างหลังมันเตะเปิดได้ไหม นะ กว้างอยู่ โอเค ขอบคุณครับ เอาตรงนี้
เป็นยางอะไหล่ครับ
เอาเป็นยางอะไร โอเค เป็นยางอะไร โอเคนะ <laughs> เนี่ย อ๋อโทษครับ สีดำ สีดำมันเป็น glitter หน่อยนะ เออ โอเคนะแบบ
X1 ชอบไหม
ชอบเบาะ ชอบเบาะชอบเบาะชอบเบาะมันดีมันสวยดีมันค่อนข้างที่จะ เออ ในราคาเริ่มต้น 1.99 ผมว่า ค่อนข้างจะโอเคนะแบบสตาร์ท ใช่ไหมสตาร์ท 1.99 แล้วก็ผ่อนเดือนละ 18,000 ประมาณนั้น นะ ตัวเนี้ย
อันเนี้ยสวยกว่า
ใช่ไหม คือต้องบอกก่อนว่า ผม จะมาดู X1 ตัวนี้กับซีรีส์2ตัวนี้ตัวซีรีส์2ตัวนี้มัน ดูต่ำๆนะใช่ไหม
มันเตี้ย
ใช่ไหมเออ สวยนะตัวนี้สวย
นี่ตอนแรกคิดว่าจะใหญ่ก็ไม่ใหญ่มากเลยเพราะว่าชอบเล็ก
เออ <laughs> แต่อย่างเงี้ยมันก็เหมือนเล็กๆนะแต่แบบเหมือนหน้ามันใหญ่นะ
ๆหนูมากมัน
เนอะ แล้วมัน BSI 5 ปีเหรอ BSI 5 ปีประกันชั้นหนึ่ง ลองนั่งดูไหมนุ่มมาก นี่ เป็นไง รู้สึกเบาะมันโอเคมากเลยครับ
มันก็ไม่เข้ารุ่นแพงๆ
ฮะ
มันก็ไม่เข้ารุ่นแบบแพงๆรู้สึกได้
<laughs> นะ
นั่งแพงๆไม่ใช่แบบนี้
แต่สีสวย สีสวยดี
เป็นแบบ shimmering อ่ะ
เออ สีสวยดี
มีกี่สี
อยากรู้เหมือนกัน ล้อเป็นขอบ 18 255/50 นะครับตัวนี้ตัว X1